เราก็มาพบกันอีกแล้วนะ เฮ้ย ดิน เอ้ยใครโทรมา ไปรับก่อนดีกว่า จริงเหรอครับจริงเหรอครับจริงเหรอครับ อุ้ยดีจริงๆ แฟนเรายังไม่ตาย โอ้ my god ตอนนี้อยู่ไหนรู้ไหม อยู่ที่บ้าน รีบไปหาดีกว่า ตื่นเต้นจังเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ต้องแปลงร่างก่อนเพิ่งเกิดมาใหม่ ฉันก็ต้อง แต่งตัวสวยๆก่อน ดีกว่า แฟนจะได้ตกใจเอาสีอื่นเอาสีอื่นฉันไม่ชอบสีนี้ แฟนต้องตกตะลึงแน่ๆเลย ฉัน ต้องไปอยู่ข้างนี้ตรงนี้เลย รอแฟนมาหา คุณตำรวจครับ ในห้องไม่อยู่ใช่ไหม นี่แฟนจริงเหรอเนี่ย ใช่ค่ะฉัน ชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อลิสบิลค่ะ จริงด้วยแฟนเรา ขอบคุณนะที่ พระช่วย นะเธอยังรอดอยู่ที่เธอไม่รอดฉันแย่แน่ๆ จริงๆฉันยังไม่รอดหรอก แต่ฉันลงมา เป็นคู่ใจไงเพราะฉันคือนางฟ้า ฉันขึ้นสวรรค์ด้วย จริงเหรอ ฉันรักเธอที่สุดเลยนะ ฉันก็รักเธอ ฉันอยู่ ที่นู่นมาตั้ง1 วันแล้ว ฉันก็เลยอยากลงมาหาเธอ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร เราไปกันดีกว่า เดี๋ยวฉันจะไม่ขึ้นไปแล้วแหละ เพราะเดี๋ยวฉันขึ้นไปก็หลังๆล่ะ ขอบใจ เดี๋ยวที่ฉันขึ้นไปเดี๋ยวฉันเอาเธอไปด้วย ขอบใจนะ เอ๊ะ นี่ศพคุณ นี่นะ ตำรวจอยู่ไหนนะ ขอบใจนะที่เธอลงมาเป็น เธอยังไม่ลืมฉัน ดีใจจังเลย เธอยังไม่ลืมฉัน ฉันไม่มีวันลืมเธอหรอก ใครจะไปลืมล่ะ ตอนนั้นจำได้หรือเปล่า เราเป็นมัธยมกัน มัธยมปลายเธอมาจีบฉัน ฉันยังไม่สวยเลย แต่ ตอนหลังๆนะสวยที่คน ไม่สวยอะ เดี๋ยวฉันพาเธอมาหลบที่อื่นดีกว่า ตรงนี้อันตรายนะเธอ โอเค โอเค จะมีตำรวจเห็นไหม รีบไปกันดีกว่า ตำรวจกำลัง ยิงคนเธอ ยิงเธออยู่นะ กำลัง ช่วยเธออยู่นะรู้ไหม เพราะเขาเห็น เธอโดนชนไง เขาก็เลยมาช่วยเธอ ขอบใจนะ ไม่ต้องขอบใจฉัน ขอบใจตำรวจ ตอนที่ฉัน เสียลงอ่ะ ฉัน เห็นดวงตาเธอด้วย เธอเป็นห่วงฉัน ฉันก็แง่แหละ ฉันห่วงเธออยู่แล้วนี่นา ฉันรักเธอ ฉันก็รักเธอเหมือนกัน เรื่องนี้ก็จบอย่างหวานๆนะทุกคน สรุปมินนี่คือนางฟ้าค่ะ